ระวังล้มค่ะห้องเสีย
ดีดดีดเข่ากระหื่น น่ามอบแมบ
โอเค
สบายดีทุกคนสบายดีตอนสายๆมื้อนี้ Larnoy มาอยู่ ปลาเหล่าปลาดงทุกคนมาไห้มาตัดไม้เฮ็ดก่อนตูบเฮาก่อนที่ภาคเฮาและยังบ่ทันแล้ว มาตัดเอาไม้อยู่อั่น ไห้แต่ท่านในห้องไห้น้อยทุกคนซึ่งตัดอยู่นี่โผไม้น้ำลุงซึ่งตัดอยู่เหล่าลุงนี่ ตอนนี้นะอยู่หน้ากกมาอันนี้ทุกคนนะ มาว่าทุกคนนี่บ้านทุกคนเดี๋ยวเอิ้นมาไปเลย บ้านน้อยเอิ้นมาว่าเดี๋ยวนะมาสีดำๆบ้านแซ่บนะทุกคน ว้าวอัน <laughs> ขออนุญาตว้าวบ่สุภาพด้วยทุกคน บ้านน้อยเอิ้นมาว่าก้นโกนอันนี้นะนะมันสิโกนเฮาคนมันนะ <laughs> กินกระเทียมส้มทุกคน อืม อืม มื้อนี้กับเบาลิงแน่สบายดีเบาลิง
สบายดีทุกคน
พอน้อยแน่พอน้อยให้ตัดไม้พันเอามาว่าก่อนนะสลาดอยู่ทุกคนเป็นดกอยู่ใด มาว่าอยู่เล่าลุงนี่ลุงผู้อยู่เมิน ที่น้อยถ่ายคลิปเมื่อวานชื่อนี้ทุกคนผู้อยู่เฮิรน Larnoy แหละมื้อนั้นเพิ่นมาเจาะพอน้อยมาลิ้น
วู้ฮู้
เอาดินะ หักลงมาทั้งหมดแน่เออเอาลงมานะดำสลานอยู่ มา อู้นี่ทุกคน
โอ้โห
มักว่า
บ่เคยกินแต่มาบ้านอันนี้เคยกินแต่มาว่าสัตว์น้อยๆนะกระสัตว์ใหญ่ๆเขียวๆนะ สัตว์ส้ม
ดำพี่เด้อว่าดำมาว่าดำกาหายะ <laughs> งามเลยนะสลาดอยู่ มันทันได้สุกมันมันทันได้สุกคักขนาด
ขม
ทันได้สุกคักโคตรเลย
นะ เห็นแต่ว่าเขาขึ้นอาหารมาส้ม
ป้อเบอร์ใบก็สีเขียวงามคัก
เพื่อนจุ๋ม
หายะได้ทุกคนมันบ่ได้อยู่มีใด แถวป่าแคมเฮิรน Larnoy ให้กับบ่มีอันนี้อยู่ไกลที่อยู่ห้วยทราย บ่อนนั้นให้น้อยมาเอาบ่อนพี่ทุกคนนะ ที่เธอเบิ่งก็คือ นะกดมันนะเป็นโกนเฮา นะแต่ละอันนะ หาตัดไม้ให้บ่มีสมัยกันทุกคนเอ้ยมีแต่ไม้มันเยอะพอเนาะพอเนาะบ่มีไม้พอดีเอาฟืนมาดังไฟ มาบ้านะ มีสามรุ่นทุกคนเออรุ่นนึงน่ะน้อย มาบ้าเผื่อมาบ้าอันมาบ้าอันเผื่อนะยังอยู่หน้าน้อยน้อยนี่อันนี้รุ่นกลาง แซ่บอยู่ได้ทุกคนเอ้ยขายคือกับกลิ่นมะเมาอะแหละ ไปลิงปะ เอาไปเบิ่งอยู่เล่าลูกนี่นะบ่มีทุกคนเอ้ยไม้ก็มีแต่ไม้มันเยอะโพดสิไปเบิ่งเล่าละน้อยบัดนี้ มาทานในสูคักบ้ามันสูคักอย่ามากินวะลิงแป้งส้มมาแป้งแก้วแป้งเกลือมากินแซ่บ
ว่าแซ่บซูชิเขียวแล้วจับติติ กินน้ำหวานแท้มาว่านะ
ก็ไข่โฮลิง
เองเองเองอ้าว
มีแต่ไฮส่วนมันต้นกับเจ้าทั้งหมด อ้าวฝ่านี่ ฝ่านี่ไฮกับเจ้า โอ้สัตว์อันนี้เฮินนี่นะเฮินโหย อันนี้กะ
ไม่นะ
มันโมยังมีไหมเยอะ
แต่สถานคอ เออสถานคอนะ สถานหางคอ
มามาไฟจะมาเป็นเนาะทางสถานท่านนะปู้ปีนั้นนะมาไฟหวาดเท่าได้อยู่แค่สถานท่านนะ
เป็นอะไร
ไม้ขี้เล็กแค่นี้นะ แค่นี้ก็จะแม่นดินละน้อยเหมือนทุกคนเลย
ของ เสาไม่
ลงไปหอดหอดโห้ยท่าน ฝ่านั้นก็แม่นดินกับเจ้า มันไก่อยู่พีนะมีแต่ เธอน่ะเบาเฮ็ดทุกคนเลยบ่ได้มา อืม หมดป่า หมดป่านี่แซ่บได้ทุกคน หวาน หวานก็มาโหดบ้านถ้ามาโหดบ้านนะมันสิฟาด เห็นมะเผลึกบ่ได้ทุกคนกินก็หมด ทำมะเผลึกกินก็หมด มะที่มันกินได้ บ่มีไม้ผู้ดีทุกคนเออหาเนี่ย ไม้แบบเฮาที่จะได้นะมันบ่แม่นเหล้าอ่อนนะอันนี้เหล้าแก่ มีแต่ไม้ยื้อ เห็นไม้พอดีแล้วทุกคนรับนั่นแหละไม้กระจองนี่สตาร์ทเอาก่อน พากระดังเต้ ห้าไปจัก ค่ะคือจึงดึงเอาบ่แม่นตัดไม้ทำลายป่าเด้อทุกคนเฮาตัดไม้เล็กไม้น้อยมือเฮ็ด ที่พัก เฮาต้องได้ใช้ไม้ ไม้เอากะ ให้รับมึงได้โอ้บ่แค่กินบ่โหลาแซ่บเฮ้ย บ่โหดป่าหน้าภูนะกะนะใส่องต้องอยู่พุ น่ะ อืดอืดไว้กะ โพน้อยอยู่ในพุ ถึงจะบ่ลำนี้เนาะ ไม่ไม่บ่ยาวไม้สั้น พอน้อยว่าเอาไม้ป้องก็ได้อยู่ทุกคนเอ้ยไม้ช่างไผ่ไม้ไผ่บ้านนะ แต่ว่าย่ามันเดาะไว้ก็เลยเยอะเอาไม้ตัน เอาไม้ตันมันน่าเดาะได้วะ แต่ว่าไม้ตันก็อึดบ่มี บ่ริงแบะมาหลายๆเติบได้ โอ้ มือละลิง มือละ มาแก้วอีจ้ะ ให้บ่เอาหลายก็ได้ อืมบาย ท้ากับบ่ปะก่อน
มันส้มไหน
มาค่ะแล้วมามา ทางแล้ว
ให้หมูส้ม
ห้าง ห้างผสมมันมาห้างผสมน้อยบ่มีห้างผสมเยอะถ้ามีห้างผสมเยอะมันไข่เลย
อืม
ห้างผสมเยอะเห็น
สอง
โรลิงกับปุ๊กปุ๊กปุ๊ก ไม้เฮากะตัดไปตัดมาได้หลายเติบ น่าจะพอแล้วบัดนี้ทุกคน ถามพอหน่อยก่อนจักพอหน่อยเฮาไปตัดอีบ่อยู่ไหนพุ เอาไม้ตั้งเต่ามาเฮ็ดโหมามงทุกคนเลย เฮาแบะมาหลายไม้เติบละ อ้าวอ้าวยับโอ้ยเจ็บบ่ มันทับเดี๋ยวได้
ไหลมันคือติดเลย คืออ้อมันคือบ่ออกกาบนะ
แกะกาบมันก่อน เอามือใช้งานบ่ได้กาบมันนะ
มือมืออ่อนไฟเยี่ยมมันเก่งไหม เกเกสลา
เอาเฮ้ยลิง
จ้ะ
อ้าว
ว่า
ไม้ที่บ่ปอทุกคนเลย น่าจะได้หลายกว่านี้อยู่ถ้ามันเมิดละไหมกะ คนที่เห็นเอารถปิดนี่เออกินหลังเหี่ยมันหนักไหม ไม้ทางแล้วบ่ฮะไม้ทางแล้วเด้เดี๋ยวเราผมเสียคอยไป
มันก็แห้งมันก็
เมื่อนี้ เมื่อพอโทยนี่ก็ไว้เอาหินนี่ เอาหินนั่นห้องห้องเสาที่พักทุกคนเลย ยันโบกินยามันโด
เห็นมากกว่าดังนะ
กิ้งรถกระแหวมันนักไหมไม้หลังเต่านี่ก็นักตึบ
ได้
นี่เอาหินอยู่นี่ เอาลิง
เอาหัวตรงนี้นะคะ
มันกระเข่งอยู่บ่
อืม อ่ะเอาได้ตรงนี้นะ
เอาคนทับเอาตัวเลย แค่นี้
เอาตรงนี้ก็ได้
มาเอาบอนบัดนี้ เอาบอนมาต้มข้าวหมู งามอยู่ได้เนาะช่วงร้อนมาตอนนั้นน่ะบ่ได้งามเท่านี้ทุกคนโอ้เขียวคักอลีบอนกะ ฮะนี่นั่นก็มีนี่ก็มีฝ่ายก็แห้งลงแห้งลง
อันนี้อันบนบ่ได้ใจ
เอาธุรการซอยเอาลิงซอยเอาก้านมันกาบมันน่ะเด้กาบมันซอยนะ
จ่องขยอดนะ
เออห่วยเธอหาว่านี่นะเฮ้ย
หอยหอย
หาหาไว้นะ
แข็งจริงเลย
อู้งามมันนี่ทุกคนบอนกับบอนหวานได้นี่นะ กินก็ได้ใครจะกิน เอ๊ะ อืมมันกำลังป้อง
ตาเดี๋ยวนี้ไปใช่หรอ ตัวบอล
นี่อ้าว อ้าวป้านะ นี่อ่ะ ตอนนั้นน้ำอ่างพ่อน้ำลงแล้วเรางามมารีวันนี้นะมันขึ้นไหมอยู่นะ เอาตัดเอาไปโกง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังกล้องนิดนึง
แม่ละปุ้ง นะบอลิง เอานะทุกคนตัดเอาพวกนี้นะ ตัดปุ๊บปุ๊บเอา ไปแย่มันตาย ซอยเอามันจะบ่ตาย โอ้ก้อนบางเยอะบางเยอะนะขาวๆอวบๆเลย นะทุกคน อืม อืมการบางเยอะบางเยอะ การบ่นกับการสะอ่อนเนาะ โอ้โหลิงบนเขาไปปุ๊บ
เอ้ย
เออ อ่า
อะไรมัดสองห้องก็ได้ปะ
เอาหอบเดียวได้ลิง เอาบนเป็นตัวหมู ป้าเฮ้ยเมื่อบันนี้
เมื่อโลดแต่บ่เมื่อ
แบเอาลิงแพ้บ่
มือแดง
พาบ่มือบ่ ติงมือจ้ะ
เมื่อ
ติงมือจ้ะพาบ่มือล่ะ
เมื่อกับปลาบ่มือ
เออบอตัวหนักดิ มามูชิเบะจ้ะ บอลิงนี่บ่แพ้ทุกคนเลยเบิ่งละน้อยชิเบะน้ำเบิ่งแพ้บ่
มัดบ่ได้แน่นเลย กดให้มันแน่นเลย พี่นะ พี่นะพี่ไหม เฮาบอกเลยบ่แพ้ ไประวังล้มค่ะห้องเสีย
นักอะไร บ่แพ้ทุกคนน่ะบ่ได้คือนักได้ทุกคนแต่ว่ามันนักบ่นพอน้อยมาแบะเพิ่อ เนาะเฮ้ด้วยพอจะ <laughs> ปะ
อ้าว
เราถ่ายช่วยจะฝาก
หายใจไปยังไงอะ
เอาเป็นไปเลยเมื่อวันนี้ทุกคน หน่อไม้ก็ไม่ได้หาซ้ำตอนนี้ก็เทงละ
กินเด้อ
เมยบ่เฮ้ย เดี๋ยวนอนลา หิน ลายเติมหินกะ
เอาเนี่ยมามันลูกมามีมือ
พอเถิดแล้วทุกคนเอาเครื่องเอาของลง <laughs> เอาไม้ลง เอาหินลง มา รักเราได้หินนี้จ้ะไปรถกันเป๋ ได้ย้อนได้มือกองกะ ดีดเอาหินเจอทุกคน เอาหินห่อ
ลุยลุยลุย ลุยลุย โอ้ยมันจะสั่งมันจะเข้าแล้วมันบอย ลุยลุยลุยอ้า โอ้ยเผลอ
เอาลูก
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาไม้เอาก่อนเออเอาห้าวันนี้
เอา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 ไปเฮาตัวพวกเอาไปเฮาตัวเจ้ยนะตัวกระเคิงน่ะตัวนั้นนะแค่ โยมไปตัวกระเคิงน่ะโหตามไม้เลย
เฮ้ยเฮ้ยโจพี่เฮ้ย เอามาสิ
อืม
เออ
ทางเจ้ยทางเจ้ยนะให้มันไปทางพวก ที่เสาเออ
เนี่ยนี้แหละถือแล้ว
เออนั่นแหละ
ถือแล้ว
เออ
พ่อบอก พ่อบอก
หาตัวห้องสิ
ดีด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดีดเฉากระหื่น
ยอดแค่นั้นเยอะเยอะตีเยอะตีอยู่เฉยๆเยอะตี
เอาตัวเลยเชือตัวนี้นะ
เพื่อน
น่ามอบแมบ พอดีบ่พอ พอดีตัวเนาะแต่มันจะสีโก้งๆเลยอยู่ได้แล้ว
เออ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 ว่างดู
วางลงลิง
เออ
โอเค
ข้าวกินข้าวง่ายแล้วก็มาเลาะไม้ ตอนกินข้าวเขาไปถ่ายจ้ะทุกคนเลย เลาะอันแต่นานนะเลาะกาบมันอ้อม เพราะว่า แบบเพิ่มมันงามนะทุกคนบ่เพิ่มมันเป็นสีดำเขาเลาะกาบอ้อมแล้วมันก็ขาว
เออพอ นั่นบ่
เออ
ขึ้นได้อยู่บ่
เอามาก็คือได้
บ่ยืดยืดหลุมก็ได้
จำจินี่ยามา
ถึงบอก
เออ
เออเออแพทย์แพทย์ ข้างๆมันน่ะนะ เออเออ เออ
เพราะเรามีความคิดที่ว่าเอาไม้เคาะเอามันจะดีกว่านะ เอสเธอมันอันนี้นะเอสซาวมัน
เอาเอ็ดอันบอนมัดงาเธอแหละก่อนมัน
เอาเพลงเอาเพลงหลักแปะ เออเออเออเอาเอาเพลงคนละหูโยก็ได้
เพื่อจะรับเงินเถิดตึก
เออได้ละ ได้ได้พอดีพอดี
พอแล้วขีดบ่เพลงขีดบ่เพลงไปเลย ไม้เฮากะ แล้วก็
คือไม่เป้า
เลาะแล้วไปหมดอันนึงโอ้พอสิเลาะแล้วนี่พอแห้งเติบทุกคน เอาพาเลาะไปทีละน้อยทีละน้อยไม้กับมัน
เอาไปตากแดดเธอ
บางไม้มันก็เลาะง่ายเลาะยะ
ไปตากแดดกัน
ไปตาแดดไว้ อ่ะเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีเพลอหลายขอจบไว้ส่ำนี้ขอบใจบุตรทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับส่งมาเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย
เธอเรา